ชอบมากครับน้องซีครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือการ
หลาย ฮะ
arrange ใหม่เนี่ย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันร่วมสมัย
มันสนุกมากขึ้นห
โยกกัน
ลายท่านที่เคยฟังเอ้ยทำไมดูเหมือนแนวเพลงหรือแนวดนตรีไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะอย่างที่พี่หนึ่งแล้วก็วงจักรวาลแบนด์นะฮะได้มีการ arrange ใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะมีความร่วมสมัยจังหวะจะค่อนข้างเดินเห็นไหมฮะมันก็จะมีความโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนานผมว่างานศิลปะอย่างที่พี่หนึ่งบอกครับคุณผู้ชมครับไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับเราไม่มีความจำเป็นต้องไปยึดติดมันคือ1
เห็นไหม ครับ ถูกต้อง
บวก 1เท่ากับ1ก็ได้เท่ากับ11ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ 2 ครับ
คือเป็นอิสระนักมากแล้วก็ร่วมสมัยมากๆด้วยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเสน่ห์ของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยคือหนึ่งเข้าใจง่าย
ครับผม ฮะ ครับผม
แล้วร้องมาจากความรู้สึกคนร่วมสมัยอย่างพวกเราอย่างเงี้ย
ฮะในยุคนี้
ยุคนี้เนี่ยพอมาฟังแล้วก็เฮ้ยมันไม่เชยเนื้อหาสาระต่างๆด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นก็มีความสุขกันไปนะฮะแต่ในช่วงนี้นะฮะพี่หนึ่งครับวันนี้เรามีเขาเรียกว่าศิลปินแห่งชาติถึง3ท่านด้วยกันวันนี้มา
มีอะไรฮะ นั่น
เมื่อกี้พ่อไวพจน์ท่านได้เรียนท่านได้กล่าวไว้แล้วว่า
ครับ
วันนี้เวลาของท่านมาแล้วท่านอยากจะแหล่แล้ว อาจารย์ท่านนี้ก็มาด้วย
แล้วครุยขนาดนี้ระดับประเทศขนาดนี้
เราต้องไปหาคุณพ่อ
ไปสิน้องซีไป
กับอาจารย์สักนิดหนึ่งนะฮะ
มาสิมา นี่
พ่อครับ
คือวันนี้
ต้องกราบคุณพ่อหน่อยนะฮะ คุณพ่อครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับพ่อฮะ
ฮะ
ของมาแล้วใช่ไหมครับ
มา
พ่อของมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็นั่
ลูกหลานอยากฟังพ่อมากเลยฮะตอนนี้
งดูอยู่เนี่ย3 ชั่วโมงแล้ว
ครับพ่อ
โอ้นักร้องเงาเสียงพุ่มพวง
ครับ
เสียงเหมือนพุ่มพวง
ฮะ
โอ้แต่ละคนละคนนี่ถ้าเป็นการประกวดกันนะ
ครับ
กรรมการขอลาก่อน
<laughs>
ไม่รู้จะให้คะแนน
ยาก
ตัดสิน
ไม่รู้จะให้คะแนนยังไง
คนไหน โอ้ร้องดีๆหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ขอชื่นชมลูกหลานทุกคนวันนี้นะ ที่เรามาแสดงอะไร ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นฝนรุ่นพวกนี้ต้องเป็น รุ่นลูกรุ่นหลานนะเนาะ
ครับเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานครับ
ใช่ไหมเป็นลูกก็ได้เนาะพุ่มพวง59แล้วนะ
ครับ
เป็นลูกแล้วเนาะเหมือนทุกคนมาแสดงมุทิตาจิต
ครับ
เหมือนทุกคนมาเชิดชูครูเพลง
ครับ
ครับ
นะวันนี้พ่อดีใจมากพ่อในฐานะอาจารย์ปู่เฮ้ย
พ่อดูเหมือนแบบว่าเป็นเกจิอาจารย์พร้อมให้ของมากเลยฮะ
เอาแค่ อาจารย์พ่อก็พอ
เอาอาจารย์พอฮะพ่อ
อาจารย์พ่ออาจารย์พ่อ
ครับ
วันนี้ก็ จะขอแย่เอ้ยแหล่สักหน่อย
แล
เนี่ยอาจารย์
<laughs> แม่ฟังแล้วใจฮะ
เฮ้ยเดี๋ ยวถามข้างหลังใครแซวพ่อ เอ้ยนักดนตรีของอะไรเนี่ยจักรวาล
ครับ
จักรวาลแบนครับ
อะไร
จักรวาลแบนครับ
จักรวาลแบนฮะ
จักรวาลแบนนะว่างๆเถอะเดี๋ยวพ่อจะพาไปอดอยากทั้งคณะ
พ่อ
<laughs>
เอ้ย
แต่พวกนี้เขาฝีมือลูกทุ่งอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้ว
ฝีมือใช่ไหมฮะ ครับผมพอฮะตอนนี้
อ้าว
อยากลูกหลานหลายท่านนะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อยากจะฟังคุณพ่อแหล่ด้วยนะครับ
อยากจะฟังแหล่ก็จะแหล่ให้ฟังจะแหล่เชิดชู
ครับ
พุ่มพวงนะลูกพ่อพ่อเลี้ยงเขามายังไงพ่อก็จะสาธยายบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงพ่อฮะ
อย่าให้หมดอย่าให้หมดนะหนึ่งมะม่วง
ผมสงสัยผมว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สงสัยที่พ่อแบบว่าให้มาเอารางวัลเนี่ย
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพ่อฮะ
รางวัลอะไรฮะ
มะม่วงกวน
มะม่วงกวนของอะไรฮะ
เชียร์เขาหน่อยได้ไหม
โอ้ยไอเราคิดว่าเป็นของขลังของอะไรอันนี้คืออะไรฮะคุณหนึ่งจักรวาลคืออะไรฮะ
ได้ฮะเชิญเลยครับ มะม่วงกวนยังไงฮะพ่อ
เชียร์เขาหน่อยเนี่ยเขามา
อันนี้คืออะไรฮะ
ฮะ
ความพิเศษของมะม่วงกวนตรงนี้ยังไงฮะพี่หนึ่งครับ
มะม่วง
ของใครของใครลูกของใคร
กินแล้ว ของลูกสาวครับ มินมาฮาครับ
อ๋อ
กินแล้วไม่ติดฟันแต่ติดใจครับ
ฮะ
นี่
กินทันที ทันควัน
กินแ
ทันทีเลย
ล้วไม่ติดฟันแต่ติดใจแต่ตอนนี้เอาฟันปลอมออกไปชั้นหนึ่งแล้ว
<laughs> นี่คือลูกสาวของพี่หนึ่งจักรวาลฮะ
เพราะกลัวมันติด
ฮะนี่ลูกสาวพี่หนึ่งจักรวาลนะฮะ
นี่ บ๊ายบายคุณผู้ชมด้วยคุณผู้ชมทางบ้าน
ไหนคนทำลูกบ๊ายบายอาเชียร์หน่อยลูกเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
อ๋อ
ความพิเศษของลูกอมตัวนี้มันเป็นยังไงฮะ
เน่ เชอรี่นี่ของใครรู้ไหม ของพี่หนูอติคม
อ๋อ
เนี่ย เชอรี่
เชอรี่ขอบพระคุณครับ
คนใจบุญ คนใจดีคนใจบุญ
ยังมีอีกไหม
ว่างๆพ่อจะเชิญไปทอดกฐินก็พ่อด้วยนะ
<laughs> สาธุ
คนใจบุญคนใจบุญแล้วถือโอกาส เอาแล้วหนึ่งไม่เล่นให้พ่อละไม่เล่นให้อาละ
เออมานั่งทำไมอะเจ้าภาพโอ้โหเนี่ย
โอ้ย ลิทึมมันต้องมีไม่มีจะเล่นไงบอกคีย์เข้าไปดิบอกคีย์เข้าไป
เออ ด้วยเนี่ยตาม
แล้วก็นี่ไงพ่อจะแหล่แล้วก็จะนั้นนี่
เขา
จะมาเล่น
<laughs> น้องมินเชิญครับ
แล้วไปเอามะม่วงมาเพิ่มอีกนะลูกนะอร่อยมากเลย
มาเล่นคุย อาจารย์ชนะด้วยนะ
ครับผมอาจารย์ด้วยนะฮะ
ร้องสองเป่าหนึ่ง
โอเคเอาปรบมือสิครับรออะไรล่ะฮะ
ลองนิดหน่อยลองนิดหน่อย
คุณผู้ชม
อ้าวอาแล้ว
ขอบคุณ
ที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราทั้งหมดอย่าลืมนะครับดูแล้วกดไลค์
ไม่ให้วงเขาเล่นเหรอวันเนี้ย วง เฮ้ยตื้อ
ไอ้วงเล่นในวงไม่เล่นจะร้องไงเล่า
กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ
วงฮะ
อ้าวหนีไปไหนอ่ะเนี่ย
พร้อมยังครับ
โหลมันต้องมีจังหวะ
จังหวะ
จังหวะด้วย
อุ้ยตะแหลกขนาดนี้
ไม่เรียกลิทึมอ่ะ
พร้อมไหมฮะ นักดนตรีสักป๋องสองป๋องไหมฮะ สักป๋องสองป๋องไหมฮะจะลื่นไหลมากเลยนะฮะ
ก็ ต้ องรบกวนชาวคณะจักรยานแบน
จักรวาลแบน
จักรวาล
โอ้ยพ่อ
อ่ะมาแล้วมาแล้วเอาเรา
เฮ้ เฮ้เฮ้
ส่งความสุขให้คนไทยทั้งประเทศไปด้วยกันนะฮะ
จ้าจ้า ธนิสร์ศรีกลิ่นดีครับ คุ้นครุยสนั่นเมือง
Made in Thailand
ยังไม่ลืม
ไม่เป็นไร ว่าหลานแอดเข้าใจดีเขาไม่เก็บลิขสิทธิ์พ่อหรอก เน
เร็วอีกหน่อยนึงพี่ดัก
ย เนย สวัสดีท่านผู้ฟัง เสียงที่ดังคือเสียงวายโพด วันนี้แหล่สดสด ฟังเสียงไวพจน์ เพชรสุพรรณ วันนี้เป็นวันดี วันที่14 มิถุนาไงนั้น เรามาร้อง
ไม่ดังไม่ดัง
นึกถึงดวงวิญญาณ ลูกสาวพ่อนั้น ได้จากไป28 ปี แล้วหนอ ส่วนตัวพ่อ ยังห่วงไม่หาย โลกพึงจากพ่อไป อยู่ที่ไหนเล่าดวงวิญญาณเอ่ย โปรดรับรู้ไว้ด้วย สาวสาวสวยสวย มาร่วมงาน มาแสดงมุทิตาแด่ดวงวิญญาณ ลูกเอ๋ยลูกฉันอยู่ที่ใด ตอนลองแลประวัติพุ่มพวง น้ำตาพ่อหลวง หล่นลิ้นไหล อาจารย์ธนิต เป่าครุยให้ คงจำได้นะท่านผู้ฟังประวัติพุ่มพวง ดวงจันทร์คนสำคัญ คนโด่งดัง ตอนนี้พอเกือบไม่มีพลังคิดถึงลูกจัง พุ่มพวงดวงจันทร์ ซิโล เมื่อวาน13 มิถุนายน เอ้ย วันสิ้นชีวาของลูกนั้น พ่อก็ไปที่วัดทับกระดาน นำอาหารไปให้ลูกกิน วันนี้ก็ดีนักหนา ลูกหลานที่มาบอกให้ได้ยิน วันนี้สุดยอดศิลปินจากทั่วถิ่น รวมใจมา ขอบคุณลูกหลานเอ้ย ขอบคุณลูกหลานเอ้ยที่ไม่ละเลยซึ่งกันและกันทุกคนเป็นห่วงพุ่มพวงดวงจันทร์มาร้องให้ดวงวิญญาณ โลกฟังไป ขอบคุณ เจ้าของสถานที่ เขาใจดีอย่างเหลือหลาย ที่ละมิวสิกนั้นยังไง อาคารเขาใหญ่ ร่วมจัดงาน ให้โชคดีมีความสุข อย่าได้มีทุกข์ กันเลยทัน ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านให้สุขสำราญเบิกบานใจเอาซะหน่อยเลย
วันนี้ ได้เวลาแล้วเหรอ
เอาซะหน่อย
วันนี้หนึ่งจักรวาลจัดงานครั้งนี้ให้กับราชินี ลูกทุ่งเมืองไทย พุ่มพวงดวงจันทร์และชื่อนั้นจำได้แฟนเพลงทั่วไป ยังไม่ลืมเลย
ไม่ลืมพุ่มพวงดวงจันทร์พี่น้องทุกท่านล่ะขอเอื้อนเอ่ย ท่านไม่ลืมไม่ลืมกันเลยสุดจะเอ่ย มาอ้างอิงธนิตเอ่ยสีกลิ่นดีสโลอีกทีให้ใหญ่ยิ่ง สำเนียงเสียงขลุ่ยเพราะจริงๆ เป่าได้ทุกสิ่ง หวานเย็น ชื่นใจ
มันน่าเต้นเลย
Made in Thailand
เทปบ้าเหรอ ใครอ่ะ
เอาขออำนวยอวยพรให้น้องพี่ที่ฟังกันอยู่วันนี้ เสียงสดใส ขออวยพรให้ชาวไทย ให้อยู่สุข สบาย
ใช่แล้ว
โลกภัยไม่มี ให้โชคดีมีความสุข อย่ามีทุกข์เลยน้องพี่ ผ่านพ้นโค วิดไปได้ดีชาวไทยเรานี้ชื่นอกชื่นใจ
ศิลปินจะได้มีงาน
ร้องสิร้องสิ
ก็เห็นแกแหล่แล้ว
อย่ามาพูดร้องสิ
เห็นแกแหล่ดีแล้วเนี่ย แต่เบอ
ให้โชคดีมีความสุข
เต้นใช่ไหม
อย่ามีทุกข์ กันเลยชาวไทย ให้โชคดีขอให้มีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าได้ ยากจนเลย
โอ้โห วันละ
Made in Thailand
โอ้ย
ไม่เอาแล้วนะพ่อนะ
เดี๋ยวโดนพี่
ไม่ใช่
มานาน
แอดเก็บลิขสิทธิ์จน
พี่แอดว่าพี่แอด
โอ้โหเป็นบุญหูของเราจริงๆฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ3ศิลปิน
ครับ
ครับ
แห่งชาติของเราครับ
โอ้เต็มเลย
สาธุสาธุขอบคุณ
โอ้มีความสุข
นี่
ก็
จริงๆ
ใช่ครับเชื่อว่าคุณ
ขอ
เอาล่ะ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็มีความสุขไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวไทยที่ได้ดูไลฟ์สดของเราวันนี้เนาะ ก็ให้ทุกท่าน สุขสบายไม่ต้องไปคิดอะไรมากลูก
ครับ
สบาย
ครับ
ครับ
ไอ้โควิดเนี่ยมันติดกับคนทั้งโลก
อ่า
ฮะ
คนไทยอะฮะ
ของเราน้อย
แต่ไม่โยกนับว่าโชคไม่ดี
ดี
นี
ของเราสบาย
่
อาจเป็นสงครามลางโลกเหล่านี้โพยภัยมากมีมาราวีกับพี่
เออ
น้อง
น่ารักจริงๆ
เอาปรบมือดังๆ
ทำอะไรก็น่ารัก
ศิลปินแห่งชาติของเรานะฮะ
ขอบคุณศิลปินแห่งชาติของทั้ง3ท่านของเรานะครับ
ครับขอบคุณ
ผ
ครับอาจารย์ชัยนะครั
มาก
ู้เฒ่าทำอะไรก็น่ารัก
บ น่ารักฮะ
ดูบางทีก็น่าเกลียด
แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์เต้นน่ารักมากเลยนะครับ
เอ้า
เออ
ผมร้อยแหล่ไม่ค่อยเก่งแต่เต้นเก่ง
เห็น เค ย
จริงป่ะฮะเวลามีเสียงดนตรีปุ๊บครับครับ
ไม่ เน่หนูเอง ไม่ได้ไปสวนสัตว์มานานแล้วใช่ไหม
ทำไมครับพ่อ
แล้วเองไม่เคยเห็นคิงคองเวลามันเกาะลูกกรงเหรอ
แหม
เอาละครับอ่ะ
ว่าจะเสียหาย
ครับผม
ก็สรุปกันแค่นี้เนาะ
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนะฮะสามศิลปินแห่ง
ก็เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ชาติเรานะครับ
สาธุ
ครับ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ของเราต่อนะครับพี่บอลนะฮะ
เรียกว่าเป็นความพิเศษของเราในวันนี้ ครับผม
รักหลานจริงๆเนี่ยรักหลานหนึ่งจักรวาล ถึงได้มากันเนี่ยโอ้โหเพียบ
เป็นยังไงถามพี่หนึ่งดีกว่าเห็นโอ้โห ทั้ง3ท่านมานะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ผมว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นแบบนี้ไม่ได้ง่ายนะ
โอ้โหยากยาก
ใช่ครับ
ไม่รู้จะอีกกี่ปีเราจะได้มีโอกาสได้เห็นกันแบบสดๆแบบนี้จริงๆนะฮะ
ยากมากครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะพี่หนึ่งฮะ
จริงๆผมคุ้นเคยกับคุณอามาตั้งแต่สมัยผม คุณอาตั้งวงให้เด็กๆอยู่เลยครับเด็กๆอยู่เลย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอาจารย์ให้พร
ลงของลงของก่อนลงของ
นี
อาจารย์ธ
่
ลงของ
นิตให้พรด้วยนะฮะ
จักรวาลแบนด์ของเรานี่
โหเนี่ยดูสิเป็นเกียรติจริงๆนะฮะวันนี้เรามีความสุขเต็มไปด้วยความสุขอยากจะบอก ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านเลยว่านี่คือ
ครับน้องซี
วันนี้เราทำด้วยใจนะไม่มีการเก็บเงินหรือว่าศิลปินทุกท่านที่มาในวันนี้คือ
หายากมากใช่ทำด้วยใจครับ
ไม่มีค่าตัวครับ
ไม่มีใครไม่มีค่าตัวใดๆเลยนะฮะครับผม
อืม
มีต่อเลย อ่ะมาเราไปต่อกันเลยดีกว่ายังเหลือเพลงอีกหลายเพลงนะฮะ
นี่